ต่อนนี้ไปพึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น ในขณะที่เรานั่งสมาธิ อยู่นี่ ให้นึกว่า เราไม่ได้ทำการงานอย่างอื่นทั้งหมด การงานทางกายยุติลงแล้ว มันยังการงานทางใจ ถึงแม้กายจะนั่งนิ่งๆอยู่ แต่ใจมันไม่นิ่ง บัดนี้เรามาทำใจให้มันนิ่ง <coughs> ต้องให้นึกอย่างนั้น ถ้าไม่กำหนดลงอย่างนั้นแล้ว ใจนี่มันจะไม่หยุดนิ่งเลย เมื่อเรามีจุดประสงค์อย่างนั้น ก็น้อมสติลงไป หายใจเข้าก็เพ่งลงไป ให้ถึงความรู้สึก หายใจออกก็พยายามทำความรู้สึก โย ที่ความรู้ อย่าไปรู้อย่างอื่น รู้อยู่ที่รู้ นั่นแหละ ถ้ามันอยากจะคิดไปทางอื่นก็สะกดไว้ มันต้องช่วยตัวเอง <coughs> ต้องสะกดไว้ด้วยสติ ด้วยขันติความอดทน ความอดทนนี่แหละชื่อว่า เป็นยอด แห่งธรรมทั้งหลาย อะไรอะไรก็สู้ความอดไม่ได้ ถ้าขาดความอดซะอย่างเดียวแล้วก็ ไม่ได้ สมาธิก็ไม่เป็น จิตก็ไม่สงบ เพราะกิเลสมันรบกวน กิเลสมันผลักดันให้จิตคิด มันไม่ให้หยุด บัดนี้เราก็สร้างขันติความอดทนขึ้นมา สกัดกั้นมันไว้ ไม่ให้มันคิด ความคิดนี่มันเป็น เหตุให้เกิดกิเลส โดยเฉพาะเรื่องกามวิตก มันชอบคิดไปในทางความรักความใคร่ นั่นแหละ เพราะนั้นเราต้องรู้ตัว หรือถ้าไม่คิดไปในทางความรัก มันก็คิดไปในทางความชัง มันท่องเที่ยวอยู่นี่แหละ จิตใจอันนี้นะ เราต้องรู้ทางเดินของจิต เมื่อ รู้ตัวอย่างนี้แล้ว แล้วก็สะกด มันไว้ ไม่ยอมให้มันคิดไป ตัวเองนั่นแหละไป ว่าแล้วนะ อดกั้น ไม่คิด เพราะว่าจิตมีดวงเดียวนะมันไม่ใช่มีหลายดวงนะ อันตัวเองไม่เป็นตัวเองแล้วมันไม่ได้ ฉะนั้นต้องรู้ตัว จะรู้ตัวได้ก็เพราะว่า อาศัยสตินี่แหละ มันหยั่งเข้าไปถึงจิตนู่น ถึงความรู้นู่น ถ้าสติไม่หยั่งเข้าไปถึงความรู้แล้วมันก็ห้ามจิตไม่อยู่ นั่นเอง ถ้ามีแต่จิตเฉยๆไม่มีสติ ประคองอยู่แล้ว จิตนี่มันไม่ยอมหยุดนิ่งเลย ต้องสังเกตดูให้มันรู้ เมื่อ สติมันหยั่งเข้าไปถึงจิตแล้ว จิตมันก็หยุดคิดทันทีแหละ เราสังเกตเอาตรงนั้น ที่จิตมันหยุดคิดนี่เพราะอะไรหนอนี่นะ เมื่อเรากำหนดดูก็รู้ได้ เพราะขณะนั้นน่ะ สติมันประจำอยู่กับจิตเลย มันไม่ระลึกไปทางอื่น ต้องให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจวิธีนี้แล้ว แม้นจะเจริญกรรมฐานอย่างอื่นใดมันก็ เจริญไม่ได้ เช่นถ้าจะบริกรรมพุทโธอย่างนี้ มันก็พุทโธวิ่งออกนอกนู้น มันไม่ได้พุทโธอยู่ภายใน ถ้าควบคุมจิตได้แล้วอย่างนี้ นึกพุทโธก็พุทโธก็อยู่กับความรู้อันนั้นแหละ ความรู้อยู่ไหนพุทโธอยู่ตรงนั้น เช่นนั้นมันจึงได้ผล จิตมันจึงสงบลงได้ หรือกำหนดเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะ ถ้าไม่สกัดกั้นจิตนั้นให้นิ่งอยู่ก่อน มันก็จะไม่ ไม่สามารถที่จะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ได้ตลอดไป เดี๋ยวมันก็คิดไปทางอื่นโน่นแหละ มันไม่จับอยู่ลมหายใจเข้าออก เพราะฉะนั้นต้องสกัดกั้นความคิดความนึกทั้งหลายไว้ให้ได้ ต้องสู้กันกับกิเลส ให้นึกว่าเรา ต่อสู้นะ การภาวนานี่นะ พูดกันตรงๆนะ เราทำพิธีต่อสู้กับกิเลส หวังว่าที่จะเอาชนะกิเลส ไม่ใช่อย่างอื่นใด ทีนี้ถ้าหากว่าบุคคลไม่ภาวนาแล้ว ปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปตามกระแสของกิเลสนั้น กิเลสมันก็ไม่คุกคาม จิตใจเท่าไรแล้ววันนี้ เพราะว่าไปตามอำนาจของมันแล้ว มันก็ปล่อยให้จิตเป็นอิสระแล้วคิดไป เรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ถือว่าตัวสบายนี่บางคนนะ ถือว่าตัวสบายได้คิดเพลินไปแล้วก็นึกว่าสบาย นึกว่าใจตนไม่เป็นอะไร แท้ที่จริงแล้วนั่นแหละ มันกำลังเดินทางไปหาความทุกข์ ความเดือดร้อนใจ ทีแรกนี่มันไม่ทุกข์ใจจริงแหละ ไปไปแล้วนะ เมื่อกิเลสอันนี้มันเพาะ ตัวกันเข้า มีกำลังมากเข้าไปแล้ว มันก็เผาจิตให้ร้อนแล้ววันนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ก็จึง อาศัยความอดกลั้นทนทานนี่นะก่อนอื่นนะ เป็นหลักเลย ต่อจากนั้นไป เรา กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก มันก็ต่อเนื่องกันไปได้มันก็ไม่เผลอ หรือถ้าจะบริกรรมพุทโธอย่างนี้ พุทโธมันก็ต่อเนื่องกันไป ไม่ขาดสาย อันนี้ เป็นวิธีเบื้องต้น ที่เราจะต้องทำใจให้สงบ ต้องทำลงไปจริงๆ ทำเล่นไม่ได้ เรื่องสะกดจิตให้อยู่ภายในนี่นะสำคัญนะ ถ้าใครสะกดจิตให้อยู่ภายในไม่ได้แล้ว ทำยังไงใจมันก็ไม่รวมลง ไม่สงบ เพียงสกัดจิตให้ ตั้งอยู่ภายในนี่ ยังไม่ใช่สมาธินะ ยัง แต่ว่าเป็นบทบาทเบื้องต้น ทีนี้ จิตที่มันเคยยึดถืออารมณ์ต่างๆไว้แต่ก่อนนู้นนะ อาศัยตปะธรรมคือความอดทนอดกั้น อาศัยสติประกอบเข้าไป จิตมัน ไม่อ่อนแอมันเข้มแข็งแล้วมันไม่คิดส่งไปทางอื่นแล้ว มันก็หยุดนิ่งอยู่ภายในนี่ ทับ กิเลสหรืออารมณ์ต่างๆที่ จิตมันยึดถือไว้นั่นนะ กิเลสเหล่านั้นมันทนอยู่ไม่ได้ มันก็ถอนตัวออกไป หรือว่าอารมณ์ต่างๆที่มันค้างอยู่ในจิตมันก็ระงับไปถอนไป เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมัน พออารมณ์ต่างๆเหล่านั้นถอนออกไปแล้วมันจะเกิดความรู้สึกเบาขึ้นมา ไม่อึดอัด ทีแรกมันอึดอัดแล้ว พอเมื่ออารมณ์นั้นถอนออกไปแล้วมันจะเบา ปลอดโปร่งขึ้นมา เมื่อมันเบามันโปร่งแล้วมันก็รวมลงได้ เมื่อมันรวมลงไปเนี่ยก็ไม่ต้องได้สะกดอะไรแบบนี้นะ มันเป็นเองมันนะแบบนี้ เมื่ออารมณ์ต่างๆเนี่ยมันระงับไปแล้วมันก็รวมลงไปอยู่ที่เดิมของมันนะจิตนี่นะ มันอยู่ที่เดิมของมัน ทีนี้ เมื่อมันยึดอารมณ์ต่างๆไว้อยู่นี่มันก็ฟูขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้นให้สังเกตดู ดังนั้น เมื่อจิตมันเบามันโปร่งแล้วมันรวมตัวลงไปเป็นหนึ่งลงไปอ่ะนั่นแหละมันถึงเป็นสมาธิแบบนี้นะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็มีแต่สติประคองไว้ ไม่ได้อดไม่ได้กลั้น ไม่ได้คมแบบนี้นะ มันได้คมแต่ทีแรกนี่แหละ ที่มันยังไม่รวมลง มันยังไม่ละอารมณ์ต่างๆนี่นะ เราต้องได้ช่วยคม ช่วยอด เป็นงั้น แล้วประกอบกับ ปรับลมหายใจนี่ให้มันสม่ำเสมอ อย่าไปหายใจแรง อย่าไปกั้นลมหายใจ อันนี้ก็สำคัญ พยายามหายใจให้สบายสบาย ค่อยผ่อนไปทีละน้อยละน้อย ให้ลมหายใจมันค่อยละเอียดเข้าไป โดยลำดับ อันนี้ นับว่าเป็นกรรมวิธีสำหรับ ฝึกใจให้เป็นสมาธิ คือให้ตั้งมั่น เป็นบทบาทเบื้องต้น สมาธินี่นับว่าสำคัญนะ ต้องให้เข้าใจความสำคัญ ของสมาธิ ก็เมื่อจิตนี้ไม่ตั้งมั่นแล้วมันทำดีไม่ได้คนเรานะพูดง่ายๆ แล้วก็ไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะรู้ความจริง ของชีวิตนี้ได้ตามเป็นจริง เพราะฉะนั้นจึงว่ามันสำคัญนั่นแหละอันสมาธินี่นะ ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยการนั่งภาวนา อย่าไปรีบอยากจะรู้โน้นรู้นี่ทันที ต้องปรับจิตนี้ให้มันแน่วอยู่ซะก่อน มันแน่วแน่จริงหรือมันก็รู้ได้ ตอนที่เราไม่ต้องข่มมัน ไม่ต้องอดกลั้นอะไร มันก็อยู่ได้โดยลำพัง เพียงแต่ปรับลมหายใจเข้าหายใจออกให้มัน ค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปอย่างนี้นะ นั่นก็รู้ได้แล้วว่าจิตมันตั้งลงแล้ววันนี้นะ และอีกอย่างหนึ่ง มันรู้สึกอิ่มต่ออารมณ์อิ่มต่อความคิดต่างๆลักษณะของจิตที่มันรวมลงเป็นสมาธินะ มันไม่อยากคิดไปไหน มันเบื่อ มองเห็นว่าการคิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้น ไม่มีความสุข ไอ้ความที่จิตนิ่งอยู่พร้อมด้วยสตินี่ อันนี้มันสุขสบายมาก ไม่มีกังวลอะไร จิตใจนี้ถ้ามันไม่มีกังวลอะไรแล้วมันก็สบาย ที่มันไม่สบายนั่นเพราะมันกังวล ห่วงหน้าห่วงหลัง โน่นโน่นนี่นี่อยู่นั่นแหละ นี่เมื่อเป็นอยู่เช่นนั้นแล้วก็หาความสุขไม่ได้ <coughs> ฉะนั้นให้พากันรู้จัก ความสุข ที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ทำใจสงบลงนั่น แต่ว่ามันก็แท้จริงไปชั่วคราวก่อน เพราะว่าสมาธินี่ เมื่อ ไปแล้วมันรู้สึกถอนได้ ทีนี้เมื่อสมาธิมันถอน ออกมาก็ต้องเจริญปัญญาต่อ คือว่ามันต้องการอยากรู้นั่น อยากรู้ความจริงของชีวิต นี่เมื่อจิตมันสงบลงไปแล้ว เมื่อมันต้องการอย่างนั้นแล้วก็เอาอะไรบัดนี้พิจารณากัน การพิจารณาอะไรก็ต้องพิจารณาอยู่ ในความสงบนั่นแหละอยู่ในปัจจุบันนั่นนะ อยู่ในความรู้อันนั้นแหละ ไม่ใช่ส่งจิต คิดส่งออกไปข้างนอกนู่น ไม่ใช่นะ ถ้าแบบวิธีหนึ่งกับวิธีเพ่งกสิณ วิธีเพ่งกสิณนั้นมันทำได้ยากคนไม่สามารถจริงๆทำไม่ได้ ต้องเพ่งเอาจริงๆเพ่งวัตถุอันใดหนึ่งภายนอก เมื่อมันติดตาติดใจแล้วก็ จึงค่อยน้อม นิมิตอันนั้นเข้ามาภายใน ให้มันมากระจ่างอยู่ภายในนี่ ถ้าไม่เพ่งกสิณอย่างนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องเพ่งออกไปนอก พยายามเพ่งอยู่ภายใน ให้มันกระจ่างอยู่ภายในนี่ ถ้ามันกระจ่างอยู่ภายในนี่มันก็เห็นอวัยวะร่างกาย ส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือว่าหลายส่วน เพราะว่า จิตนี่เมื่อมันมัวหมอง อยู่ด้วยกิเลสอารมณ์ต่างๆแล้วมัน แม้จะอาศัยอยู่ใน ร่างกายอันนี้มันก็ไม่สามารถจะเห็นกายอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ เพ่งอยู่ภายในนั่นแหละ เพ่งไปเพ่งมาอารมณ์ ที่ใจมันยึดถือไว้นะมันระงับไปแล้วจิตก็ผ่องใสขึ้นมา เป็นอย่างนั้น เมื่อจิตผ่องใสแล้ว เราจะนึกดูอวัยวะร่างกาย ภายในนี่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็เห็นได้ หรือว่าระลึกดูหลายส่วนก็เห็นได้ พอนึกเท่านี้แหละภาพของ อวัยวะส่วนนั้นก็จะปรากฏทันที เช่นนึกถึงกระดูกสันหลังอย่างนี้นะ กับซี่โครงอย่างนี้ กระดูกสันหลังกับซี่โครงก็จะปรากฏนะ คือว่าภาพของกระดูกสันหลัง และภาพของกระดูกซี่โครง จะปรากฏในใจ ให้ใจได้เห็น แต่กระดูกซี่โครงกับซี่โครงนั่นกับโครงกระดูกนั่นแหละ มันเห็นได้อย่างนั้นแล้ว มันก็เพ่ง อยู่นั่น เพ่งพินิจได้แบบนี้นะ คนเรานี่ เมื่อตายลงไปจิตวิญญาณออกจากร่างนี้แล้ว ถ้าไม่เผานะ ทิ้งไว้บนดินนี่ เนื้อหนังมังสาในเลือด เนื้ออันใดก็ เปื่อยเน่าละลายออกไป หรือไม่ฉะนั้นก็มีสัตว์อื่นมา กัดมากินไป เช่นพวกสุนัข พวกกา พวกแร้ง ต่างๆหมดนั่นแหละ มันมาจิกกินไป มันก็ หมดไปหมดไป ในที่สุดก็ เหลืออยู่แต่ร่างกระดูก เท่านี้เอง ก็เพ่งดู แล้วก็ สอนตนอยู่ในนั้นแหละ นี่ดูสิ คนเราเนี่ย แต่เมื่อบุญกรรมยังหล่อเลี้ยงชีวิตนี้อยู่ ร่างอันนี้มันก็ยังไม่แตกกระจัดกระจายออกจากกัน พอหมดบุญหมดกรรมที่หล่อเลี้ยง อุปถัมภ์บำรุงรูปกายอันนี้ ไว้แล้ว ร่างกายอันนี้มันก็เป็นอย่างนี้ผลสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูกเท่านี้ ฉะไหนล่ะจึงไปหลงรักหลงชังนักหนา <coughs> ฉะไหนจึงไปปรารถนายิ่งนัก ก็สอนตนเข้าไปอย่างนี้ อันนี้ท่านเรียกว่าปัญญาสอนจิต เข้าใจ เมื่อใจเป็นสมาธิแล้วมันถ้าเกิดอุบายขึ้นอย่างว่านี่แหละ ถ้าใจยังไม่เป็นสมาธิแล้วอุบายต่างๆนี่ไม่เกิดแล้ว เมื่ออุบายมันเกิดมาแล้วมันก็มาสอนจิตนี่ จิตนี่ก็ได้นิพพิทาความเบื่อหน่าย ในร่างกายอันนี้ จะไม่เบื่อหน่ายยังไงเล่า ก็มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง หมายเอาดวงจิตนี่แหละมาอาศัยอยู่ใน สภาวะธาตุอันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอะไร แล้วก็ทั้งโสโครกโสกปรกด้วย มีกลิ่นก็เหม็น มีสีก็ไม่งาม <coughs> ในเมื่อมันเห็นแจ้งด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็เบื่อหน่าย นั่นแหละ ในระยะนี้แหละที่ท่านกล่าวไว้ว่า ในระหว่างสมถะกับวิปัสสนานี่นะ มันจะเกิดวิปัสสนูขึ้น คือบางที มันจะเกิดเป็นภาพมาหลอกหลอน เข้าไปให้เกิดความเห็นเคลื่อนคาดจากความเป็นจริงไป คือว่ามันจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นแปลกๆต่างๆขึ้นมา หรือไม่ใช่ก็เกิด สีเกิดแสงอะไรแวววาวขึ้นมา ทำให้เกิดความปลื้มใจ แล้วก็ สำคัญว่าตนได้บรรลุธรรมอันวิเศษ พอไปเห็นแสงเห็นสี ต่างๆหมดนั้นขึ้นมาแล้วนึกว่าเป็นแสงธรรมสีธรรมอันวิเศษ นั่นนี่ อันนี้แหละมัน ที่ท่านเรียกว่าวิปลาสนะ ให้เข้าใจ ถ้ารู้เท่าแล้ว ไม่เป็นไรอ่ะ ถ้ามันเกิดเป็นแสงสว่างเป็นสี เขียวสีขาวสีแดงอะไรขึ้นมาก็ตามนะ ถ้าหากว่า รู้เท่า ว่ามันเป็นเพียงแค่นิมิต ไม่ใช่ธรรมของจริงอย่างนี้ เมื่อรู้เท่างี้นะ เราก็ไม่ ใส่ใจไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมัน เมื่อมันปรากฏอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็หายไป อย่างนี้ ใจก็เบิกบานยิ่งขึ้นแหละ ถ้าหากว่ามันเกิดแสงสว่างอย่างว่านั่นนะ ถ้ารู้เท่าก็เป็นวิปัสสนา ถ้าไม่รู้เท่าก็เป็นวิปัสสนูปกิเลสไป ทำให้ไม่ได้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงได้ นี่ต้องให้เข้าใจไว้ แต่บางคนมันก็ไม่เป็น ไม่เกิด วิปัสสนูอุปกิเลสอย่างนี้ขึ้นมาก็มี พิจารณาไปก็เห็นตามสภาพความเป็นจริงไปเลย ส่วนที่เป็นรูปก็ดี ส่วนที่เป็นนามก็ดี อย่างนี้แหละ ส่วนที่เป็นรูปมันก็มีการแตกดับไปเป็นธรรมดา อย่างนั้นแหละ ส่วนที่เป็นนามธรรม มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่กับจิตนี้แหละ เพราะนามธรรมมันเป็นอาการของจิต เกิดขึ้นที่จิตนี้เองนะ จิตไปสัมผัสกับร่างกายอันนี้แล้ว ก็เกิดเวทนา เกิดสัญญา เกิดสังขาร เกิดวิญญาณขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อรูปแตกนามก็ดับ มันก็เป็นความจริงนะ เมื่อรูปอันนี้รูปกายอันนี้มันใช้การไม่ได้แล้วมัน ธาตุสี่นี่มันแตกสามัคคีกันลงไปแล้ววันนี้ ความรู้สึก ตั้งแต่บนศีรษะนั้นลงมาจนถึงเท้าไม่มีเลย ว่าเมื่อจิตยังไม่ถอนออกจากร่างนี้ มันก็จะไปรู้สึกอยู่แต่ในหน้าอกเท่านั้นแหละ พอจิตนี้ออกจากร่างนี้แล้วความรู้สึกก็หายหมด อย่างนี้นะ ดังนั้นน่ะ ก็ต้องกำหนดรู้ว่านามธรรมนี่ เมื่อมันรูป มีอยู่ก็อาศัยรูปอยู่ พอรูปนี่มันแตกสลายลงนามธรรมมันก็ดับไปตามกัน แล้ววิปัสสนาญาณต้องกำหนดรู้ความเกิดความดับของรูปของนามอย่างนี้ ต้องรู้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ หลงไม่ไหล เรียกว่า ละเสียได้ซึ่งอัตตานุทิฏฐิ ความที่เห็นว่าขันธ์ห้านี่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ก็ระงับไป เรียกว่าความเห็นอย่างนั้นมันก็ดับไป ความรู้ความเห็นที่ว่านามรูปนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เขามันก็เกิดขึ้นมาแทน แล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ให้มัน กระจ่างอยู่ในใจนั่นเสมอไป พิจารณาทีไร เห็นแจ้งแล้วก็ปล่อยวางลงไป ใจมันรวมอยู่พร้อมด้วยความรู้ความเห็น ในไตรลักษณญาณนั่นแหละ ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เสมอเสมอไป เป็นอย่างนี้ การเจริญวิปัสสนาไม่ใช่ว่า จะต้องคิดเรื่อยเปื่อยไป ไม่หยุดยั้งเลยอย่างนี้ ไม่ถูก เมื่อคิดเมื่อพิจารณาเห็นแจ้ง อะไรต่ออะไรตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วจิตก็รวมอยู่ในปัจจุบันนี้ พร้อมด้วยญาณความรู้อย่างว่านั่นแหละ